สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็ได้รับเลขจากพ่อของแอดมินนะคะบอกว่าฝันอีกแล้วนะคะ สำหรับเลขความฝันของพ่อเนาะก็ถือว่าแม่นนะคะก็เข้ามา2งวดติดนะคะ งวดล่าสุดเนาะพ่อให้57ก็เข้า57ตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพ่อบอกว่าเจ้าที่ให้มา3ตัวนะคะ แอดมินเอก็เลยเอามาฝากแฟน FC ทางช่องเช่นเดิมนะคะ มีอะไรดีๆนะคะแอดมินก็จะเอามาลงแล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดู ช่องเอพารวยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะแอดมินเอก็ฝาก กด แชร์กดไลค์คนละแชร์คนละไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามานะคะแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมนะคะไปแตะที่รูปกระดิ่งนะคะ เวลาแอดมิน ลงคลิปจะได้ไม่พลาดเนาะ เรามาเล่าความฝันของพ่อเลยนะคะ พ่อบอกว่าในความฝันนะก็มีเจ้าที่นะคะมาหาพ่อคือเจ้าที่ที่นานะคะก็มาหาพ่อบอกว่า สำหรับงวดนี้ถ้าจะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะอันนี้เขา เจ้าที่ที่นานะคะบอกพ่อ ถ้าอยากถูกจะได้หายจนนะคะเขาบอกพ่อว่า ให้เล่นให้มีหลักเจ็ดนะคะเขาบอกว่าให้เล่นให้มีหลักเจ็ดแล้วพ่อก็เลยบอกว่า เจ็ดอะไร แล้วเขาก็ถามพ่อพูดยังไม่ทันจบเขายังไม่ได้ตอบนะคะพ่อก็บอกว่าเจ็ดอะไร พ่อก็เลยบอกว่าในใจนะคะอันนี้เป็นความฝันนะคะพ่อบอกว่าในใจชอบ79นะคะอันนี้พ่อบอกกับ เจ้าที่ที่นานะคะ เจ้าที่ที่นาก็เลยบอกพ่อว่า ให้เอาเลข1นะคะใส่ไปนะคะในความฝันนะคะ เขาบอกว่าให้เอาเลข1ใส่ไปจึงจะถูกนะคะอันนี้เป็นรูปที่ พ่อนะคะอันนี้เป็นที่นานะคะพ่อกำลังตัดผมเสร็จนะคะแอดมินก็เลยเอามาลงให้ดูด้วยนะคะ เขาบอกว่าให้เอาเลข1มาใส่นะคะให้เป็น179นะคะ เจ้าที่ที่นานะคะบอกกับพ่อว่าให้เอา179นะคะแอดมินเอก็ไม่รู้นะคะว่าเขาหมายความว่าอย่างไรนะคะเพราะว่าพ่อบอกว่ามีอยู่ในใจนะคะ79แต่เจ้าที่ที่นานะคะบอกว่าถ้าอยากถูกถ้าอยากหายจนนะคะให้เอา179ใส่นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขที่พ่อชอบเนาะก็ต้องเป็น 79 นะคะ เป็นทะเบียนรถแอดมินนะคะ ทะเบียนรถแอดมินนะคะ 3 ตัวนะเอ้ย 4 ตัวนะคะ มี 7937 นะคะ แอดมินจับคู่ให้นะคะ เลขของพ่อนะคะ 7191 นะคะ ก็ซื้อบนล่างนะคะ กลับด้วยนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปังๆ ได้เงินเทวดามาใช้นะคะ